สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ จัดเต็มทุกคันนะครับเออ สองพี่น้อง รถขุดจาก อ่า แบรนด์ ซามูไรครับนะ เออ แบกโคลนน้อง ผ่านครับ โอ้ เร่งงานครับนางงานคิวต้องเร่งหน่อย เดี๋ยวฝนจะมา โอ้เขาเริ่มจะเปิดน้ำแล้ว นี่ครับถ้า เอาน้ำออกก็จะจะลงได้ครับ เริ่มจะเปิดไปทางนู้นแล้วก็สูบออกไป ถ้าคันเดียวก็จะ ยากครับ ถ้าดินแข็งก็จะได้อยู่ในดิน ต้องลงไปเพื่อ ค่อนข้างจะทำงานยากครับ รุ่นแปด เอ็ม โอ ตัวท็อปนะครับ Komatsu สามรุ่น สิบ เอ็ม โอ ครับรุ่น กับสองร้อยรุ่นแปด จัดจานในย่านนี้ครับ ก็รุ่นใหม่สองสองห้านะครับ แอล ซี ออกมานะครับ เมื่อกี้ใหญ่มาก หนึ่งจุดสาม คิว เอา เจ โอ แปดสี่พี่น้องไม่มีปัญหา รถสูบได้เร่ง ไม่มีเทอร์โบ เรื่องรุ่นนี้ครับ เจ โอ แปด ซี เนี่ยที่ชอบ รถเกี่ยวข้าวนะชอบไปใส่ครับ เจ โอ แปด ซี นี่ยอดฮิตครับ ติดเทอร์โบแล้วก็ปั๊มบาวนา รถเกี่ยวข้าวนี่แรงครับนะ เอา โอ้ถ้าเป็น ถ้าเจอปลาหมอเป็นไงพี่น้อง เจอปลาหมอคางดำเป็นไง ไม่เหลือครับนะ ปลาหมอคางดำถ้ามาถ้ามาอยู่แถวบุรีรัมย์หรือว่าภาคอีสานเนี่ยเรียบร้อยน้องไม่มีเหลือ เจอ จับขั้วหมดพี่น้อง เอาไมโครคุณเลย จัดเต็มนะครับ เก้าสิบ อ่า เก้าสิบสามจุดห้า พลังม้าครับ วัดรอบเครื่อง สองพัน รอบต่อนาที อ่า boom arm นี่ เจ็ดเมตรหกนะครับ ยืดสุด ตัวยาวนะ ไม่บวกเมื่อกี้ ไปแท็กมาตรฐานครับ เจ็ดสิบเซน roller หก carrier หนึ่ง กล้องหลัง ฮึบ โอ้ วันหนึ่งได้เยอะนะนี่ เอาดิน เอาดินแห้งอ๋อ เอาดินแห้งกั้น กั้นกระบะ กั้น อ่า กันโคลนออกนะครับ รวมด้วยช่วยกัน บักลุยครับ driver excavator บักลุยมักจก ส่วนร้อยสามเอ๊ะ จะเรียกน้องบูม เรียกน้องบูมตลอดแล้วนะ แต่ว่าฉายาบักนี่ไม่ไม่ไม่ได้ อะไรคิเรวคิเรนะพี่น้อง ไม่ได้ว่านะ ไม่ได้ บักนี่ก็คือบักนะ <laughs> เอา โอ้ร็อกครับ เริ่มจะลึกแล้ว โอ้ ลุย โอ้เครื่องท้ายเกียร์นี่สุดยอดครับ เริ่มจะเหนื่อยแล้วที่จะพักเที่ยงมั้ยเนี่ยเดี๋ยวใกล้เที่ยงแล้วพี่น้อง อ่ะลุยต่อครับ น้องบูมน่าจะ พักสักครู่ก่อน เราตักไม่ทันครับ พอตักมาไว้ตรงนี้โคลนจะโคลนทรายจะไหลลงไปก็หยุดก่อนครับ รถดำก็วิ่งวิ่งกันเต็มที่ครับ ไปกลับประมาณ ครึ่งกิโลได้ครับ โคลนนั้นตักยากพี่น้องตักยังไงก็หมดยาก นี่น่าจะเย็นน่าจะหมดครับ ก็รถใหญ่ๆงานใหญ่เอ้า โคลนทรายครับโคลนทราย อ่าน โอ้รถเจ็ดปีก็ยังรออยู่นะ เอ๊ะเจ็ดปีถึงไหมประมาณครับประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันชั่วโมง ปกติรถขุดทำงานเต็มที่ก็ ทั้งปีนี่ สองพัน ชั่วโมง ถือว่าเยอะครับนะ แสดงว่าตัวนี้พันกว่า ประมาณปีละพันห้า โอ้ เอฝนมันจะตกแต่ว่าอากาศร้อนครับอบอ้าวมากพี่น้อง สนใจ komatsu ก็บางกอก komatsu เซล รุ่นเล็กรุ่นใหญ่มีหมดครับ หรือว่าเข้ามาดู YouTube หรือว่าเพจชาติ เจริญทรัพย์ Excavator and Truck ก็จะ มีให้ดูครับ อ๋อ ดำก็เก่านอกนะพี่น้อง ที่สร้างโดยอู่สวนศักดิ์ รถครับ รถก็รถเจ้าของเองนี่แหละ เอาหลับแล้วน้องบูม สงสัยเขาสงสัย อ๋อ ได้เวลาบันเทิงแล้วพี่น้อง <laughs> ตักมา นี่ก็รอรถดำครับ แต่ก็ถือว่างานออกดีอยู่ครับออกเร็วอยู่ มีระบบคอมแทร็กครับ หรือว่าคล้ายๆ จี พี เอส ที่น้องดาวเทียม สามารถรู้เลยว่ารถอยู่ที่ไหน ทำงานอยู่ตำแหน่งไหนรถจอดไหม ปัจจุบันก็มีทุกค่ายครับนะ ส่วนการดาวรถขุดทุกค่ายก็อยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับนะ ใช้เงินดาว สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งล้านก็หนึ่งแสน ราคารถถ้าราคารถสามล้านก็ต้องดาว สามแสน ถ้าสี่ล้านก็สี่แสนนะครับอัตราการส่งส่งเป็นเช็คครับนะ เช็คก็สี่สิบแปดเดือนหรือว่าสี่ปี เต็มที่ก็ห้าปีครับนะเป็นเช็คพี่น้องเราต้องเซ็นยินยอมหมดนะครับ อันปัจจุบันเช็คก็จะ อ่า คือคุณยินยอมหมดนะครับ ยินยอมหมดเลย อันถ้าผิดพลาดอะไรก็เช็คเด้งไม่ได้นะพี่น้อง <laughs> เช็คเด้งก็คือไม่มีเงินในกระแสรายวันนั่นเอง ครับอาจจะมีการ ก็ต้องคุยกันพี่น้อง เพราะว่าอัตราการส่งนี่ส่งตั้งแต่หกหกหมื่นยังแปดหมื่นนะส่งรถนะครับ อ้าวเวลาหมดหมดเวลาพี่น้อง ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ